สวัสดีครับ Vogue Thailand ผมมิว-ศุภศิษฏ์ครับ และนี่คือ Playlist ของมิวชอบฟังตอนขับรถเหรอครับ ปกติจะเป็นคนที่เหมือนชอบฟังเพลงใหม่ๆไปเรื่อยๆครับผม ฟังบ่อยสุดน่าจะเป็น A-Team ครับ เพราะว่าเหมือนมันรันขึ้นมาเองครับผม <laughs> ของ Ed Sheeran ครับ เศร้าที่สุดเหรอครับ อ่า มันจะมีเพลงใหม่ของผมที่จะปล่อยในอัลบั้มเต็มครับ แต่ยังบอกไม่ได้ งั้นเป็นเพลง Thanos ก่อนแล้วกันครับผม แต่งโดยพี่ว่าธนกิจครับ เพลงผมเองครับ จากคนที่รัก ต้องการเป็นคนไม่รัก แค่นั้นไม่เห็นต้องลำบาก ไม่จำเป็นต้องทำให้ใครเสียใจ
ไม่ต้องใจร้าย พูดคำที่มันกระทบกระเทือนให้ฉันทนฟังต่อไปไม่ไหว แค่เธอดีดนิ้วฉันจะหายไป
ศิลปินหรือไอดอลที่ชอบนะครับผม ชอบ Ed Sheeran ครับ ชอบ ไอ ยู ครับผม ชอบหลายคนมากๆเลยครับ
ถ้าในสองคนนี้ระหว่างเอชิรันกับไอยูเลือกสักคนหนึ่ง
<laughs> โอ้ยเลือกยากมากเลย ขอเลือก Ed Sheeran แล้วกันครับผม คือผมเคยเคยดูไลฟ์หนึ่งที่เขาเล่นเพลง Shape of You ครับผม แล้วเขาก็เล่นโดยที่ไม่มีนักดนตรีเลยเล่นอยู่คนเดียว แล้วเขาคือมาถึงเขาเขาก็จะเอากีตาร์มา แล้วก็อัดแบบอัดคอร์ดวนของเขา แล้วก็ใช้เป็น Data เปิดวน แล้วก็ทำทุกอย่างเองคนเดียวทั้งเพลง แล้วก็ได้ทั้งเพลงมา สุดยอดมากลองไปดูครับผม นึกถึงแฟนเพลงทีไร เพลง Season of You ครับ เพลงนี้เนี่ยเป็นเป็นซิงเกิลแรกของผมเลย แล้วก็เป็นเพลงที่แต่งมาเพื่อแฟนๆทุกๆคนเลยครับผม ก็เลยเวลานึกถึงเพลงนี้ก็แน่นอน ก็จะนึกถึงแฟนๆครับ เธอคือลมร้อนที่พัดมาตอนที่ใจฉันหนาว เป็นแดดยามเช้าที่ลบความเหงาให้หายไป
เธอคือลมฝนที่พัดโปรยมาให้ชื่นในใจ เป็นหมู่ดวงดาวในคืนที่แสงไฟจางหาย
เพลงแรกในชีวิตที่ทำให้ร้องไห้เหรอครับ เอ น่าจะเป็นเพลงขอบคุณที่รักกันของพี่ปั๊บโปเตโต้ครับผม เพราะว่าคือผมอาจจะเป็นคนที่เซนซิทีฟ เวลาเหมือนแบบเวลาใครที่ทำอะไรดีๆให้อะไรเงี้ยจะชอบร้องไห้เวลาแบบซาบซึ้ง แล้วเราเพลงนี้เหมือนแบบเป็น เป็นเพลงที่ ขอบคุณคนที่อยู่รอบตัว ขอบคุณคนที่แบบ คอยช่วยเหลือเราอะไรเงี้ยครับ เวลาแบบฟังแล้วก็เลยแบบซึ้งๆ ดนตรีกับเนื้อเพลงเหรอครับ ผมเป็นคนที่จะฟังเนื้อเพลง เอ้ย จะฟังดนตรีก่อนครับผม เวลาที่แบบฟังเพลงไม่ว่าจะเป็นเพลงไทย เพลงสากล จะฟังตัว ดนตรีก่อนครับผมแบบบางทีเราก็ก็ไม่รู้หรอกว่าเนื้อเพลงหมายถึงอะไรหรือว่าเพลงไทยก็เหมือนกันนะครับผมเพลงไทยปกติเนี่ยไม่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 คือไม่ค่อยได้โฟกัสตัวเนื้อเพลงก่อนจะแบบจะฟังดนตรีก่อนครับผมแล้วค่อยฟังค่อยมาแบบนั่งไล่เนื้อที่หลังถ้าแบบถ้าสมมุติว่าเราคลิกกับดนตรีเพลงไหนแล้วก็จะแบบมาดูเนื้อละเอียดว่าแบบร้องว่าอะไรบ้างนะ ร้องตอนอาบน้ำนะครับ ก็ถ้าจริงๆเลยอ่ะช่วงนี้กำลังฝึกเพลงใหม่อยู่ครับผมเป็นโปรเจกต์ที่แบบรับสุดยอดมากๆต้องรอติดตามครับผมยังบอกไม่ได้เพลงนี้แต่ต้องซ้อมเยอะมากๆเพราะว่าเหมือน เพลงมันดีมากทุกคนอยากให้ฟังมากๆเลย <laughs> ให้กำลังใจคนคนหนึ่งเหรอครับเฮ้ยเอาจริงๆนะ ช่วงที่ผ่านมามีโอกาสได้แต่งเพลงที่เกี่ยวกับการให้กำลังใจเป็นเพลงสากลด้วยครับผมแต่ว่าเพลงนั้นเนี่ยน่าจะอยู่ในอัลบั้มที่สอง ก็ยังไม่ได้ปล่อยคิดว่าเพลงนั้นจะน่าก็น่าจะเหมาะมากๆเลยแต่ว่าถ้าถ้าถ้าตอนนี้เพลงให้กำลังใจก็ขอร้องเพลง Season of You ให้แล้วกันครับ <laughs> วนกลับมาอีกแล้วเพราะว่าเพลงนี้มัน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 ตอบโจทย์ทั้งหมดเลยทั้งการที่แบบ เหมือนต้องการบอกว่ามีคนอยู่ข้างๆนะหรือว่าเป็นเพลงที่สามารถบอกก็ได้ว่าตัวเราก็อยู่ข้างๆเขาเหมือนกัน โลกนี้ไม่มีดนตรีกับภาพวาด <laughs> คำถามยากมากเลย มันเป็นผมคิดว่ามันเป็นเซนส์ที่สำคัญมากๆของมนุษย์ทั้งสองอันเลยคือการมองเห็นกับการฟังแต่ว่าถ้าตามงานวิจัยนะครับผมก็คนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะโฟกัสที่ด้านการการมองเห็น มากมากที่สุดในทั้งห้าเซนส์ครับผมก็เลยคิดว่าการมองเห็นก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆแต่การที่ได้ยินเสียงดนตรีก็สำคัญมากเหมือนกันครับเอ๊ะตอบยากจังเลยต้องตอบใช่ไหมครับ ก็อันน่าจะเป็นเหมือนทุกคนก่อนแล้วกันครับก็คงจะเลือกเลือกการมองเห็นก่อนเรื่องเลือกภาพวาดแล้วกันมีภาพวาด โอ้ยากจังเลยไม่อยากเลือกเลย เลือกภาพวาดแล้วกันครับ เวลามีความสุขเหรอครับจะ ตอบเพลง ทฤษฎีสีชมพูของพี่สแตมครับผม แล้วก็ถ้าชอบก็ชอบเพลง Perfect ของ Ed Sheeran ครับ
หรือเป็น Good Day ของเธอได้ไหม
ไอ้ Good Day ก็ได้ครับผม Good Day เป็นเพลงที่ผมตั้งตั้งใจทำมากๆเพราะว่ามีการแก้ดนตรีกับการแบบจัดท่อนใหม่หลายรอบมากเพราะว่าเราอยากให้เพลงนี้เป็นเป็นเพลงที่ คนที่ได้ฟังเขาจะรู้สึกแบบ happy ทันทีไม่ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเขาซึ่งผมเองก็ใช้แอบก็แอบใช้เพลงนี้เหมือนกันนะเวลาเวลาที่เรารู้สึกนอยๆแล้วก็จะเปิดเพลง Good Day เนี่ยแหละครับผมเพื่อแบบเพื่อเขาเรียกว่า build up emotion ของเราอะไรพวกนี้ครับผมแล้วก็ ตัว เอ็ม วี ถ้าทุกคนได้ได้ได้ดูเนี่ยจะเห็นว่า <laughs> ถูก represent ว่าเป็น Good Day มากๆไม่ไม่ว่าจะเป็น background การทะเลาะกันมากขนาดไหนคนที่ฟังเพลงหรือว่าตัวผมเองเนี่ยก็จะ happy เพราะว่าฟังเพลงนี้อยู่ It's good day, it's good day, do what I wanna do with the mood yeah.
It's a good day, it's a good day. I don't really care what you say. ทิ้งตัวลงและ chilling by the pool. It's a Good day, it's a good day, yeah, yeah. ไม่สนใจอะไร be like a fool. It's a good day, we know it's a good day, yeah.
ถ้าอยากให้ลุกขึ้นเต้นเหรอครับ ก็เมื่อกี้กูเดย์แล้วก็น่าจะนั้นนาแล้วกันครับผม <laughs> ก็ Show my only one นันนานันนาเธอเป็นคนคนนั้นนันนานันนา
มีเธออยู่เคียงข้างฉันนั้นนานั้นนาให้เธอนั้นเป็นของขวัญนั้นนานั้นนา
เพลงที่ฟังก่อนนอนทุกวันเหรอครับ ช่วงนี้ก็เอาจริงๆเราขายของมาเยอะแล้ว ต้องขายให้สุดครับผมเพลง Summer Fireworks ครับฝากติดตามด้วยนะครับผมเป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดของผมเองครับผมเพลง Summer Fireworks ครับ เพลงนี้ก็เป็นเพลงสากลเพลงแรกที่แต่งขึ้นมาครับผมแล้วก็เพิ่งปล่อยไปประมาณน่าจะสอง week สาม week ครับ สิ่งที่สำคัญมากสำหรับเพลงนี้คือตัวคอนเซปต์ครับแล้วก็ตัวเนื้อเรื่อง เพราะว่าเพลงนี้เนี่ยแต่งขึ้นเพราะว่าเคยสัญญาไว้กับแฟนๆทุกๆคนว่าวันหนึ่งเราอยากจะแต่งเพลงนี้ให้กับน้องคนหนึ่งที่เป็นแฟนคลับชื่อซัมเมอร์ครับผม แล้วก็น้องน้องซัมเมอร์เนี่ยเขาเคยส่งจดหมายมาหาผมตอนที่ผมจะมาเป็นศิลปิน แล้วก็จะปล่อยเพลงแรกเพลง Season of You เนี่ยครับเขาบอกว่าเขาติดตามผมมาหลายปีแล้ว แล้วก็ชอบมากๆเวลาที่ผมได้ร้องเพลง หรือว่าได้เล่นกีตาร์อะไรพวกนี้ครับ แล้วก็แต่เขาก็อยู่ไม่ถึงวันที่ปล่อยเพลง Season of You เราก็เลยรู้สึกว่า เอ้ยทำไมแบบความรู้สึกตอนที่เราได้อ่านตัวจดหมายเนี้ยมันมันสวยงามมากเลย แต่ว่าทำไมมันรู้สึกว่าแบบมันหายไปเร็วจังเลย ตอนนั้นภาพที่นึกออกก็จะเป็นภาพแบบเป็นดอกไม้ไฟจดปุ้มแล้วก็หายไป เราก็รู้สึกว่าเออถ้ามีโอกาสแล้วเราแบบสามารถแต่งเพลงได้ ก็คงอยากจะแต่งเพลงเกี่ยวกับดอกไม้ไฟให้กับน้องที่ชื่อซัมเมอร์ก็เลยออกมาเป็นชื่อเพลงว่า Summer Fireworks ครับผม ถ้าน้องมีโอกาสได้ดูอยู่ตอนนี้เหรอครับ ก็ก็อยากจะบอกว่าขอบคุณมากๆจริงๆครับ ที่ทำให้ผมสามารถแต่งเพลงนี้ขึ้นมาได้ แล้วก็ดีใจมากจริงๆ ที่คอยอยู่ข้างมาตลอดครับผม ตอนนี้ก็ทำตามที่สัญญาไว้สำเร็จแล้วนะครับ ก็ทำเพลง Summer Fireworks ออกมาแล้ว หวังว่าจะชอบมากๆนะครับ The flowers bloom in the sky suddenly fade away like you and me. When the summer is gone and you wake me right here, all I want, all I wanna say, I miss you. I want to see you again. Please come Back to me.